สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ดอกไม้ยามแลงนะคะ นี่ก็ ใกล้ห้าโมงแล้วนะคะ ใกล้ห้าโมงแล้ว สวยมากๆเลยนะคะ เป็นดอกไม้สดนะคะ ดอกไม้สด กลิ่นหอมนะคะ ดอกไม้สด งามมากๆเลยนะคะ ดอกไม้ยามแลง กลิ่นสะพรั่งเลย สดๆมาจากสวนเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะทุกท่าน
มันก็จะเป็นสองชั้น ไปไหนนะเสือโอ้ยพอดีนะเสือกลับมาใหม่ ลายไปหายหมดเสือเลย เอาก็ไปเปลี่ยนโทรศัพท์โทรศัพท์เสีย เสียความเสีย นี่โทรศัพท์มันมีสี่คุก ไหน คุกมันหมู ไปกับใคร สี่พัน ทางนี้ มาทำร้ายเลย
ไม่ได้นายเฉพาะ แล้วไอ้
ลายหายหมดเลยแล้วเขาบอกว่า
เครื่องที่ใช้ทำคลิปก็อีก
เออ นี่ลายตัวนี้
จำเบอร์ได้หรือยัง
ดีๆเก้าแล้ว
แล้วได้รูปเดียวกับไปนะ
คนหายไปไหนหมด ได้ยินแต่เสียงนะคะคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวตามป้าออนมาเลยนะคะ ตามหาคน
มีนั่นหรือยังเบอร์โทรจำได้หรือยัง
อืม
เวลาอย่างนี้แหละมันมันมักหลาย
อืม
ห้อง เอฟ ซี ป้าออนกินน้ำแน่
อ๋อ บ่บ่บ่ย่านบ่อิ่ม
<laughs>
กล้องหลายกล้องหลาย
เมื่อเมื่อตะกี้นี่ไอเราก็เรียกกินอยู่นะคะคุณ เอฟ ซี ทำเป็นเล่นตัวนะคะ
ถ่ายคลิปนั่นแล้ว
พอป้าออนกินอิ่มแล้วโอ้ยห้องเอาวะ
เรียกว่านิสัยเราดี
<laughs>
ถ่ายคลิปนั่นแล้วเมื่อกี้
ขออนุญาตหัวขวนเนี่ยเด้อ อืมคนคนรอนกลัวลุงพลได้ในนั้นอืม
เออผมนะ แมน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 อันนี้แบบถูกต้องบ่เถียงบ่เถียง
นี่เพิ่นกำลังกินข้าวข้าวเที่ยงเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง
ว่าถึงใจ
เราถึกเราถึกใจบ่เถียงบ่เถียง
จ้านี่ข้าวเที่ยงเด้อพ่อแม่พี่น้อง บุงเพิ่นจำน้ำเพิ่นนะ
ถึงว่ามันจะไม่ใช่ความจริง
อืม ตอนป้าออนกินเพิ่นก็
ความจริงความจริง
มั่วตั้งแต่ถ่ายคลิปอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า อืม
ตอนเจ้าเอิ้นข่อยถ่ายคลิปเพิ่นแล้ว
นั่นเด้
เอาไม่แย่อันนี้แหม ฮือหยังฮือหยัง
น้องมน ตอนป้าออนกินเรียกทำเป็นเล่นตัวนะอืม
ถ่ายคลิปเพิ่นแล้วนะคือ
อืมทีนี้ก็มาจ้ำ
นะครับเสือ
เห็นหน้าเจ้าเราค่อยลืมทุกอย่างแล้ว
เจ้า เจ้าบ่ต้องกินอิ่มก็ได้ดอก
อืม
ยินบอกมื้อแลงมันค่ำแล้วเด้นี่หั่นจังไหนก็กินข้าวแลงอีกเด้
นอนเลยครับ
บ่โอ
อืม้
ยเพิ่น
กินแล้วนอนเลยครับ
เพิ่นสะออนข้าวเหนียวพ่อแม่พี่น้องกับอันตำบักหอยแครงเนาะ นี่หอยแครงแซ่บแซ่บ
พี่มากินข้าวครับอันต้มไข่พี่
พวกแน่เพิ่นกินง่ายๆเด้
อืมกินน้ำนี่ละ
เห็นแม่ดาหอบมากมันหาแล้วหอบไปใส่ใบ
อืม ดีแต่ว่าข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บเพิ่นหยังในข้าวเหนียวก็ได้
อืม
นุ่ม
ข้าวเหนียวก็นั่งห่อนข้าวเหนียวนั่งห้อยเกียร์กระแสบเด้แต่มันห่อน
จ้า จ้า โอ้ย เลี้ยงง่ายคัก พ่อใหญ่อันนี้
เกียงสีแหลมครับอ้วน
เพิ่นน่ะ
จะวางกับมาท่านหน่อยละ
<laughs> กินกิน
เอาจะเอาโหดแปดนาทีนี่
ห้วย
โอ้ก็อยากอายกินเนาะโอ้ยยังสิแหละนะนะ
พี่ว่าอยากอายเฮ็ดอีหยัง
น้ำเวลาเวลาข่อยน้ำเวลาหนึ่งข่อยมาลักกินนะ
แต่แต่ที่ยังบ่ชินอยู่บ่
อืม
ฮะ
ยังบ่ชินอยู่ติ
บ่ชินจังเถื่อ
บ่
ข่อยปกติข่อยต้องกินข้าวตำพี่บัดนี้ข่อยต้องไปกินข้าวตำนี่เพื่อรักษาภาพพจน์
เออ นั่นแล้ว นั่นแล้วกินโลดเจ้าจะกินคำส่ำใดเจ้าก็กินโลด
ข่อยต้องรักษาภาพพจน์หน้ากล้องนี่
เจ้าสิมารักษาอิหยังเออ
ปกติมันต้องขั้นตำพี่บัดนี้ข่อยไม่กินขั้นตำนี่
นั่นล่ะ
มันบ่คักใจ
สิมาอั่นรักษาอิหยังก็หยังก็เดี๋ยวนี้โอ้ย
บ่ได้เด้บ่ได้เด้
รอก็รอกลัวลุงพลอีกเออ
อืมมันสิรักษาภาพพจน์เด้
อืม เอาคำใหญ่ๆโลดให้ เอฟ ซี อั่นป้าออนเห็นน่ะ เพิ่นสิกลืนน้ำลายน้ำยาวๆได้หั่นเบิ่งแนวกินน่ะเป็นตาแซ่บแท้พุ่นน่ะ
อืม
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มีแต่บักพริกพี่น้อง
อืม นั่นน่ะอันตอนอันมะเขือเขือนั่นกินแน่นั่นน่ะ
บ่กินเด้อ
ป้าออนกินจนสิเบิดเด้นั่นตอนมะเขือเขือเป็นคนมักกินมะเขือเขือเวลาใส่ตำส้มตำ
จังคือบ่กินบักนาวใส่หยังหลายแท้บักนาว
บ่
ใส่แล้วบ่กินแล้วพากันใส่เฮ็ดหยัง
เอ้าก็
บ่ฮู้จักเสียดายของ
ก็สูตรเพิ่นเนาะเออตำหอยแครงก็เป็นจั่งซี้ล่ะ อืม
ว่าซั่นเถาะ
แม่น เดี๋ยวข้อยก็สิ เดี๋ยวข้อยถูกเลขซะก่อนเว้าแล้วก็ข้อยถูกเลขแหน่แหมมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ข้อยสิซื้อไปตำปันอีแม่ข้อยกินนี่
อืม
เนี่ยสูตรนี่ล่ะ ตำหอยแครงนี่ ตำใส่คือตำบักหุ่งนี่เออ
จำเป็นอยู่ติเจ้า
โอ้ยตำเป็นละเนาะ
อืม
ตำคือตำบักหุ่งนี่แหละเนาะ เพิ่นว่าเน้นเน้นบักนาวแหน่เพิ่นว่า มันสิได้เข้ากับอัน อันเนื้อหอยเนาะหอยแครงเด้ซั้น
สรุปแล้วลูกสาวก็เลยเคยเมื่อหรอวะ
อ๋อลูกสาวลูกสาวกับลูกเขยบ่
อืม
โอ้ยเนาะ
<laughs>
ก็บ่บ่ทันได้ว่าเป็นลูกเขยแหล้วแม่นบ่ล่ะเออ
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าเพิ่นก็อั่น เป็นลูกชายของป้าออนนั่นล่ะเออ
อ๋อลูกสาวกับลูกชาย
แม่นลูกสาวกับลูกชายเออ
อืม มาซั่นเถาะ
ว่าซั่นเถาะเพิ่นเมื่อแล้วมื้อนั้นเพิ่นเมื่อเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาใหม่
มาหยังดูแท้
เพิ่นสิมาอั่น
บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
สิ้นเดือนนี่ล่ะเออเพิ่นสิมาอยู่นำลุงนำป้าล่ะมั้ง้
โอ บ่ให้อยู่นำเด้อ
ว้ายเพิ่นบ่ได้มาอยู่นำเจ้าเนาะเพิ่นก็มาอยู่นำลุงกับป้าพุ่น
บ่ให้อยู่นำบ่ให้อยู่นำ
เออเมื่อกี้เราก็ยังถามหาอยู่
นะ
ลุงพลถามหาอยู่
อืม
อือยามใดสิมาว่าซั่น ก็เลยบอกเพิ่นแล้วว่าเออ เพิ่นท่าเอาเพิ่นท่าเอาโบนัสเพิ่นบอกว่าซั่น
อืม
อืม อิหยังก็อั่งเปาอั่งเปาบ่
ตามเป่าจุดกิน
แม่นจ้ะ คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
บ่บ่
แปดนาทีแล้ว
อืมไปไปบัด
ป้าออนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ